เผยสเปค iPhone 12 ใช้ชิปรุ่นใหม่ A14 กล้องหลังจัดเต็ม 4 ตัว ให้ RAM 6 GB บนดีไซน์แบบผสมระหว่าง iPhone 4 และ iPhone 11 เผยสเปค iPhone 12 ใช้ชิปรุ่นใหม่ A14 กล้องหลังจัดเต็ม 4 ตัว ให้ RAM 6 GB บนดีไซน์แบบผสมระหว่าง iPhone 4 และ iPhone 11 ก่อนหน้านี้ได้มีภาพ mock-up ของ iPhone 12 ถูกเปิดเผยออกมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้สเปคบางส่วนของ iPhone 12 ถูกเผยแพร่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยทาง Real Apple Pro แหล่งข่าวสาย Apple ที่มีความน่าเชื่อถือได้หนึ่ง ได้ออกมาเผยข้อมูลเกี่ยวกับงานอีเวนต์ครั้งใหญ่ของ Apple ช่วงปลายปีนี้ครับ โดยระบุว่าฟิล เชลเลอร์รองประธานอาวุโสของ Apple จะรับหน้าที่ในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในครั้งนี้ครับ ซึ่งภายในงานจะมีการเปิดตัว Mac รุ่นใหม่ที่ใช้ CPU แบบ ARM พร้อมทั้ง iPad รุ่นใหม่ Apple Watch รุ่นใหม่ แท่นชาร์จไร้สาย Apple AirPower และไฮไลท์ของงานก็คือ iPhone 12 นั่นเองครับ โดย iPhone 12 จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่มีความผสมผสานกันระหว่างดีไซน์ขอบเหลี่ยมของทาง iPhone 4 iPhone 5 และดีไซน์ขอบโค้งมนของ iPhone 11 และ iPhone 11 Pro โดยที่หน้าจอด้านบนจะถูกปรับขนาดรอยบากให้เล็กลงกว่าเดิมครับ ส่วนที่ด้านหลังของตัวเครื่องจะให้กล้องถ่ายภาพมาทั้งหมด 4 ตัวเลยทีเดียวครับ ซึ่งกล้องทั้งหมดจะถูกจัดเรียงอยู่ในกรอบโมดูลสี่เหลี่ยมเหมือนกับ iPhone 11 Pro ที่มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์วายกล้อง telephoto กล้อง ultra wide กล้อง LiDAR scanner ไฟแฟลชและไมโครโฟนสำหรับตัดเสียงรบกวนนั่นเองครับ ส่วนเรื่องสเปคตามรายงานระบุว่า iPhone 12 ได้รับการอัปเกรดแรมให้มากขึ้นกว่า6 กิกพร้อมชิปประมวลผลตัวใหม่อย่าง Apple A14 Bionic ที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร แต่ในส่วนของหน้าจอคาดว่าจะยังคงเป็นหน้าจอแบบ 60 เฮิรตซ์ไม่ใช่หน้าจอแบบ 90 เฮิรตซ์หรือ 120 เฮิรตซ์เหมือนกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับ และจะยังไม่มีฟีเจอร์ Reverse Charging สำหรับชาร์จไร้สายให้กับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ คาดว่าจะมีการเปิดตัว iPhone 12 ภายในวันที่ 13-14 ตุลาคม 2020 นี้ครับ ซึ่งถือว่าต่างจาก iPhone รุ่นอื่นๆที่มักจะเปิดตัวช่วงเดือนกันยายนครับ แต่ข้อมูลที่เผยวันนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ